สวัสดีครับนักเรียนเจอกันใน EP นี้นะครับ ซึ่งกราฟเส้นตรงเนี่ย เราเจอกันมาเป็น part ที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่านะครับยังมีโจทย์อะไรอีกนะครับ ที่เราจะทำนะครับ มาดูกันเลย เอาข้อที่ 7 นะฮะข้อที่ 7 เส้นตรงนะครับผ่านจุด 25 นะครับ ผ่านจุด 25 ครูลองวาดดู1 2 1 2 3 4 5เนี่ยเส้นตรงผ่านจุดสีชมพูเนี่ย25และเอียงทำมุม 45 องศากับแกน x ประมาณนี้ผ่านจุดสีชมพู แล้วก็ทำมุมตรงนี้ 45 องศานะครับ แล้วเราจะหาค่า ของสมการนะครับอย่าลืมนะตอนนี้ นักเรียนจะต้องดูต่อเนื่องจาก part ที่ 2 นะ คือสิ่งที่เรากำลังทำโจทย์อยู่ตอนนี้ คือหาสมการนะครับหรือหาความสัมพันธ์นะครับของกราฟเส้นตรงที่เขากำหนดให้ ซึ่งไหนๆก็ได้พูดแล้วทวนหน่อยแล้วกัน มันจะมีสมการก็คือ y ลบ y 1เท่ากับ m x ลบ x 1อันเนี้ย ได้ใช้นะครับเอาไว้สร้างสมการโดยตรงเลยนะฮะ อันต่อมาคือแบบ v 1 v 2 v 3เนาะ แบบมาตรฐานนะครับจะเป็น mx บวก c นะครับนี่ แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับแบบ ax บวก by บวก c เท่ากับ0นะครับ ใครที่ลืมแล้วสามารถกลับไปดู part 1 part 2ได้นะจะค่อนข้างละเอียด part 3นี้ครูไม่อยากให้มันยาวเพราะ part 1 part 2นี่ยาวค่อน30กว่านาทีเลยนะครับ มา สิ่งที่เราต้องได้นะครับในการ ได้สร้างสมการนี้เนาะก็จะมี y ลบ y 1เท่ากับ m x ลบ x 1สิ่งที่เรามีแล้วแน่ๆก็คือจุดที่มันผ่านนะครับ คือจุดสีชมพู25เนี่ยเอามาเติมในนี้ก่อน25เอามาเติมนะครับ ซื้อตรงนี้5เอามาเติมให้มันถูกนะ2เป็นของ x นะครับ มาก็จะเป็น y ลบ5เท่ากับวงเล็บ x ลบ2แสดงว่าสิ่งที่เรามีก็คือเราขาดความชันใช่ไหมครับ ทีนี้ความชันเนี่ย มันจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับในเมื่อเราไม่เห็นจุดความชันเนี่ยหาได้จาก m ใช่ไหม m เท่ากับเอา y มาลบกันแล้วก็เอา x มาลบกันแต่ประเด็นคือ มันมี y กับ x แค่อย่างละตัวแล้วจะมาลบกันกับไข่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องใช้สูตรความชันที่พิเศษเพิ่มเข้ามาครับเดี๋ยวครูหาให้ดู อยู่ไหนล่ะ จริงๆครูอยากให้เห็นนะจะได้เป็นหลักฐานเลยว่าครูได้สอนเราแล้วนะครับ ครูได้เขียนไว้ให้ไหมเนาะ น่าจะเขียนอยู่นะ เนี่ยครูหาเจอแล้วมีหลักฐานด้วยว่าเคยพูดถึงแล้วนะครับแถมเป็นเลขตัวเดียวกันกับในโจทย์ที่เรากำลังจะทำด้วยนะ นั่นเองครับความชันถ้าเรา ไม่อยากหาว่า y ลบกันส่วน x ลบกันเนี่ยนักเรียนสามารถหาได้จากความชันเท่ากับแทนของมุมที่มันทำกับแกน x นะครับเนี่ย บังเอิญวันนั้นครูก็ยกตัวอย่างซะเป็น45เป๊ะเลยเหมือนรู้อนาคตว่าต้องใช้ เนี่ยตรงนี้ฮะ มา ก็เดี๋ยวกลับไปเลยนะฮะ ความชัน เราต้องใช้ความชันเนาะ m เท่ากับแทนนะครับเนี่ยมุมนึงเนี่ยแทน45นะครับแทน45ก็เท่ากับ1นะครับ แต่ชีวิตจริงครับนักเรียนเราอาจจะไม่ได้เจอแทน45นะอาจจะเจอแทน30แทน60ได้นะฮะอย่าลืมไปทวนมานะว่าแทน30 60มันหายังไงเผื่อครูออกนะครับ เพราะนั้นความชันเป็น1ครับ จากนั้นเลข1คูณอะไรก็ได้เท่าเดิมเพราะฉะนั้นขอเขียนเป็น x ลบ2ก็จบครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน2ก็คือให้ y อยู่ตัวเดียวใช่ไหมครับย้าย5ไปบวกครับเป็น x บวก3ครับนี่เป็น v2 นะครับ v3 คือให้มาอยู่ด้วยกันให้หมดนะครับย้าย y ไปนะครับเป็น x ลบ y บวก3แล้วก็สลับไปอยู่ข้างโน้นนะครับตัวแรกไม่ควรติดลบนะครับ โอเคนี่คือ v3 v3 นี่คือทั่วไป v2 นี่คือมาตรฐานนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนี่คือเฉลยโจทย์ข้อที่7นะครับ มา ข้อต่อไปครับเดี๋ยวครูเว้นให้ทำ2ข้อเนาะเพราะถ้าครูเฉลยหมดเดี๋ยวจะไม่มีอะไรให้ทำนะครับ เปิดมาหน้านี่เลยนะฮะหน้า14นะครับใครที่ไม่มีชีทครูก็จดโจทย์ตามครูกดสต็อปก่อนแล้วก็ค่อย นั่งทำนะครับ เขาบอกว่าจงหาสมการนะครับของเส้นตรงที่ผ่านจุดตืดตืดตืด75เนี่ยและขนาน อ๋อ นั่นเองครับประมาณว่า ข้อนี้ ข้อนี้ มันมีเส้นตรงอยู่แล้วเส้นหนึ่งเนี่ยคือเส้น L1 แล้วกันประมาณว่าครูสมมติเฉยๆนะ L1 อยู่แบบนี้ และเข้าให้หาอีกเส้นตรงหนึ่ง สีดำแล้วกันเนาะซึ่งขนานกันกับ e เส้น L1 เนี่ย แถมเส้นที่เราหาจะต้องผ่านจุดที่ชื่อว่าจุด 75 ด้วยนะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาตามล่าหาเส้นสีดำกันครับก็จะเป็น y ลบ y 1โอ้โหสมการนี้ได้ใช้บ่อยมากครับ y ลบ y 1 m x ลบ x 1นะครับ y ไม่ต้องยุ่งนะครับ x ไม่ต้องยุ่ง x 1กับ y 1นะครับเราก็เอาจุดที่มันผ่าน7กับ5ใช่ไหมครับก็มาลงเลยจะเป็นลบ5กับ x ลบ7เติมให้มันถูกนะของใครคือ x ใครคือ y ทีนี้ข้อมูลที่เขาให้มาฮะ e เส้น L1 กับ L2 เนี่ยมันขนานกันใช่ไหมครับเนี่ยขนาน ถ้าขนานกันแปลว่าความชันเป็นยังไงครับความชันเท่ากันนะครับ โจทย์ข้อนี้มันไม่บอกความชันตรงๆมันจะพยายามแบบบอกอ้อมๆว่า เนี่ยนะมันขนานกันก็น่าจะหาความชันได้จากเพื่อนมันอ่ะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาความชันจากเส้น L1 ครับความชันจำได้ไหมครับความชัน จากสมการที่อยู่ในรูปของรูปทั่วไปเนี่ยหรือ V3 เนี่ยความชันสูตรก็คือลบ a ส่วน b นะครับ จำได้ไหมเนาะ a คืออะไรนะฮะ a ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้า x แล้วก็ b คือตัวเลขที่อยู่หน้า y นะครับก็จะเป็น จากในที่นี้ a คือเลข1นะครับ b คือเลข2ก็จะเป็นลบ1ส่วน2ก็ หากเส้นตรง L1 มีความชันเป็นลบ1ส่วน2นะครับ ดังนั้นเส้นตรง L2 ที่เราตามหาความชันมันก็ต้อง เท่ากันไม่งั้น เดี๋ยวมันจะไม่ตรงกับสูตรที่ว่าเส้นขนานกันความชันต้องเท่ากัน อันต่อมาครับ ก็เติมเลยฮะความชันเป็นลบ1ส่วน2จากนั้นก็จัดรูปให้สวยงามนะฮะเอา2ขึ้นไปย้ายขึ้นไปคูณนะครับเป็น 10y ลบ10เท่ากับลบ1คูณ x ลบ7นะครับ จากนั้นเอาลบ1คูณเข้านะครับก็จะเป็น ลบ x บวก7 จากนั้น จริงๆอันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เอาเป็น v ไหนก่อนดี เอาเป็น v 3ก่อน v 3ก็คือด้านขวามือเป็น0นะรอบนี้ครูจะย้าย x ไปบ้างย้าย x กับย้าย7ไป เป็น x บวก 10y ลบ17นะครับ17อ่ะมันย้ายมาลบเลยกลายเป็นลบ17นะครับนี่คือ v 3คือ v ทั่วไปนะครับส่วนไอ้เลข3เนี่ยครูตั้งขึ้นเองนะ ต่อไปคำตอบมันต้องมี v 2คือ v มาตรฐานนะครับ มา v มาตรฐานคือ ให้ y อยู่ตัวเดียวด้านซ้ายเนาะก็จะเป็น ย้าย x กับ17ไปก่อนเลย ย้ายกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ จากนั้นย้าย10ไปตาม10ไปหารใครหารมันเลยนะครับ โอเค ก็เรียบร้อย แต่มัน แปลกๆนะครูเขียนเลขอะไรผิดไหมเนี่ย ครูดูกันนะ ย้าย2ขึ้นไป ก็เป็นโอ้ยครูไปเขียนเป็น 10y ได้ยังไงเนี่ย เรียนขออภัยครู ว่าอยู่เลขมันทะแม่งทะแม่งย้าย2ขึ้นไปทำไมเป็น 10y อันนี้ต้องแก้เป็น 2y เดี๋ยวครูทำสีเขียวให้ดูนี่คือจุดที่แก้ อันนี้แก้ครับ แก้เลยนะ อันนี้ก็เป็น 2y ก็นี่คือ v2 นะครับเรียบร้อย จดตามครับ5วินาที5 4 3 2 1 0ข้อต่อไปครับโจทย์คล้ายๆกันสุดๆเลยฮะ แต่เขาเปลี่ยนตรงนี้เป็นคำว่าตั้งฉากนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูย่ออันนี้ก่อน นะครับ จงหาสมการของเส้นตรงเดี๋ยวครูเล่าเหมือนเดิม มีกราฟเนาะ ที่ผ่านจุด32และตั้งฉากกับเส้นตรง 3x ประมาณว่ามันมีเส้นตรงอยู่แล้วเส้นหนึ่งเขาตั้งชื่อว่าเส้น L1 แล้วกัน เนี่ยเส้นสีดำเนี่ยเส้น L1 และเราต้องหาเส้นสีแดงซึ่งตั้งฉากกับเส้นสีดำ แถมยังไม่พอต้องผ่านจุดที่ชื่อว่าจุด32ด้วยเนี่ยเส้น ตั้งฉาก เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลยมีสูตรเดียวนะครับที่มันจะช่วยเราได้ ก็จะเป็น y ลบ y 1เท่ากับ m x ลบ x 1อ่ะเดี๋ยวเราเติมจุดที่มันผ่านกันก่อนครับ เอา3กับ2มาเติมเลยนะครับก็จะเป็น y ลบ2เท่ากับ m m ยังไม่รู้ยังไม่เติม x ลบ3โอเค จากนั้นครับ m ที่ตั้งฉากเนาะเราจะต้องไปพึ่งเส้น L1 นะครับ แต่ความชันมันไม่เท่ากันนะตั้งฉากจำสโลแกนได้ไหม การที่เส้นมันจะตั้งฉากกันได้ความชันจะต้องคูณกันได้ลบ1เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหาความชันของ EL1 เส้นสีดำเนี่ยออกมาให้ได้ก่อน มาหาความชันกัน ก็ใช้สูตรเดิมเลยครับ A B C ความชันเท่ากับลบ A ส่วน B ก็จะเป็นลบ3ส่วนลบ2ความชันเป็น3ส่วน2นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าให้ไปเติม3ส่วน2ตรงนี้นะ คือเจ้าความชันของสีดำเนี่ยคือ3ส่วน2แล้วเจ้าความชันของสีแดงจะเป็นเท่าไหร่ ความชันของสีแดงจะต้องเอามาคูณกับมันแล้วได้ลบ1ครับเดี๋ยวเรามาแก้สมการเพื่อหาความชันของสีแดงกันครับ มา ความชันแดง คูณกับความชันดำ ต้องได้ลบ1ความชันสีดำเนี่ยได้แล้วก็คือ3ส่วน2เหลือความชันสีแดงครับที่ยังไม่รู้นะฮะก็ติดไว้ก่อน อยากได้ความชันสีแดงใช่ไหมก็ย้ายข้างครับย้าย2ขึ้นไปคูณเป็นลบ2ย้าย3ลงมาหารก็เป็นตัวนี้ครับ สรุปความชันสีแดงเท่ากับลบ2ส่วน3ครับ โอเคเพราะนั้นที่เหลือก็เอามาเติมครับความชันสีแดงลบ2ส่วน3ก็เป็นอันเสร็จพิธีที่เหลือเราก็จะ ทดเลขนะครับให้มันได้ครบทุกเวอร์ชันนะครับย้าย3ขึ้นไปคูณก่อนนะเป็น 3y ลบ6นะครับย้าย3ขึ้นไปคูณเท่ากับลบ 2x ลบ3ย้ายลบ2คูณเข้าไปข้างในวงเล็บครับเป็นลบ 2x บวก6ครับ ตัวนี้ จากนั้นย้าย 2x กับ 6 มาทางนี้เลยก็จะเป็น 2x บวก 3y 6 ย้ายมาลบนะครับเป็นลบ12เท่ากับ0จบครับนี่คือ v3 v ทั่วไป จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอา v มาตรฐานบ้างนะครับ v มาตรฐานคือ v2 v2 คือจัดให้ y อยู่ตัวเดียวครับงั้นย้ายอพยพกลับไป กลับมานะครับ บวก12นะฮะ ย้าย จากนั้นย้าย3ตามครับ ย้าย3หารใครหารมันเลยนะครับแต่บังเอิญข้อนี้มันตัดได้ครับ โอเคจบครับนี่คือ v2 นะครับ นักเรียนสามารถกดรีดูได้อีกรอบนะครับเพราะว่าที่ครูพูดเร็วเนี่ยครูไม่อยากให้วิดีโอมันยาวนะฮะ หรือกดปรับสปีดเหลือสัก 0.5 อะไรแบบนี้ได้นะ ข้อ 2.3 เนี่ยครูฝากไว้เป็นการบ้านแล้วกันนะ เดี๋ยวครูหาโจทย์มาให้ทำเพิ่มหน่อยนะครับ เขียนโจทย์แป๊บนึง ข้อนี้ง่ายครับใช้เวลาไม่นาน มา จงแสดงว่าเส้นเนาะเส้นตรงครูลืมเขียนคำว่าเส้นตรงนะแต่ครูเอาโจทย์มาจากในหนังสือสสวท จงแสดงว่าเส้นตรงที่มีสมการ 3y อะไรเนี่ยขนานกับสมการปึ๊บ ประมาณว่าต่างคนต่างก็เป็นเส้นครับ แต่เขาอยากรู้ว่าสองเนี่ยขนานกันจริงไหม ถ้าอยากลองวิธีแรกก็คือไปวาดรูปใช่ไหมครับซึ่งเรายังไม่ได้เรียนวาดกราฟเดี๋ยวครูจะสอนให้ท้ายคลิปเนี่ย แต่ มันมีวิธีเช็คก็คือหากเรารู้ความชันใช่ไหมครับถ้าความชันเท่ากันนะครับ เราก็สามารถรู้ได้เลยว่ามันขนานกันหรือไม่มาหาความชันกันครับ มา ความชันของเส้น L2 รู้เลยเพราะว่ามันจัดให้อยู่ในรูปสมการของ V2 V2 ความชันอยู่ที่นี่เลยฮะเนี่ยความชัน M นะครับตัวย่อ แสดงว่าหาก EL1 อยากมาขนานกับมัน L1 จะต้อง มีความชันเป็น2/3ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหาความชันของมันนะครับ เดี๋ยวเราจัดสมการก่อนนะครับเป็น 2x ลบ 3y ลบ6นะครับย้ายมาฝั่งนี้แล้วก็เปลี่ยนที่กัน จากนั้นใช้สูตรความชันครับความชันคือลบ a ส่วน b a คือตัวเลขที่อยู่หน้า x เนาะเป็นลบ2ส่วน b b คือตัวเลขที่อยู่หน้า y นะฮะ ก็ลบตัดลบเป็น2ส่วน3โอเคครับชัดเจน2เส้นนี้นะฮะได้ความชันเป็น2ส่วน3เหมือนกันหมดเลยนะฮะ ก็แสดงว่าเส้นตรง2เส้นขนานกันแน่นอนนะครับนักเรียนจดตัวอย่างนี้ลงไปเพิ่มเลยนะอย่าลืมวาดรูป อันนี้หน่อย โอเค มา ต่อไปครับหาโจทย์เพิ่มให้อีกนิดนึง แล้วถ้าครูถามครูเปลี่ยนเนี่ยไม่ต้องคิดโจทย์ใหม่หรอกเพราะเดี๋ยวมันจะช้า ถ้าครูเปลี่ยนตรงนี้เป็นตั้งฉาก ถ้าเขาถามว่าเส้นตรง L1 กับเส้นตรง L2 เนี่ยตั้งฉากกันไหมนะครับโดยที่ไม่ต้องไปวาดรูป ให้นักเรียนหาความชันแล้วเอามาคูณกันดูนะฮะ อันนี้ครูสมมุติมั่วๆเลยนะเช่นความชัน L2 เป็น8ความชัน L1 เป็น3/4ลองเอามาคูณกันดู ถ้าคูณกันแล้วได้-1ก็แสดงว่าเส้น2เส้นนั้นตั้งฉากกันนะครับ เดี๋ยวลองคูณกันดูนะ3/4คูณกับ8 4 1 4 2คูณกันแล้วได้6ครับถ้าคูณกันแล้วได้6ก็ตอบไปว่ามันไม่ตั้งฉากกันนะครับ ครูขอทวนหน่อยเครื่องหมายขนานกันคือเครื่องหมายขีดไว้เนี่ยเครื่องหมายตั้งฉากคล้ายๆตัวทีกับหัวนะครับ มา เรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นะครับที่ครูจะสอนนะครับ ก็คือสอนวาดกราฟนะฮะ สมมติเขาให้สมการตัวนี้มาเดี๋ยวครูต้องแก้เป็นตัว y ก่อนนะจะลืมแก้ตามเลยนะครับ y ด้วยนี่ เนี่ยเขาถามว่าถ้าเราเอาสมการหรือความสัมพันธ์ที่เขากำหนดให้ ไปวาด โอ้ยเสียงดังเมื่อกี้ ไปวาดเป็นสมการเส้นตรงหน้าตาของเส้นจะเป็นยังไง เป็นแบบไหน หรือเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาหาความชันไว้ก่อนฮะความชัน ลบ a ส่วน b นะครับความชันตัวย่อตัว m เนาะ ลบ a ก็เป็นลบ2ส่วนลบ3ทำไมมันเลขคุ้นๆเหมือนเพิ่งทำมา ลบ2ส่วน3ลบตัดลบนะครับ เหลือ2ส่วน3ก็ มีค่าประมาณสัก 0.6 0.7 ประมาณนี้นะครับ ทำไมครูต้องหาความชันก่อนเพราะว่าจะได้ทำนาย ข้อนี้ความชันเป็น2ส่วน3จำเรื่องความชันได้ไหมครับความชันเป็นบวกแสดงว่ากราฟ เป็นรูปแบบขึ้นเขานะครับเป็นแบบขึ้นเขาแบบนี้ ประมาณว่าต้องไปทางโน้นนะครับเดี๋ยวครูชี้ผิด ไปทางโน้น ใครวาดเสร็จแล้วไม่ได้แบบนี้แสดงว่าผิดนะครับ อยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้มันขึ้นเขาอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้ขอให้ขึ้นเขานะครับ โอเค วิธีวาดนะครับมี2แบบครับ แบบแรกเลยฮะ ให้นักเรียนเลือกตัวที่ชอบครับ ถามกันเลยว่าชอบตัวอะไรนะฮะ สมมติครูชอบตัว x นะครับเลือก x มาเลยฮะชอบเลขอะไร x ชอบเลข3สมมตินะ x ชอบเลข3ก็เอาเลข3ไปใส่ในสมการครับ พอใส่เลข3เสร็จครับแก้สมการหาค่า y ครับ อันนี้จะยากนิดนึงนะ2 3เป็น6ลบ 3y นี่ครูเอามาเขียนตรงนี้นะหมดนี่เลยเนี่ย บวก1เท่ากับ0จะลงตัวไหมเนี่ยครูก็เลือกเลขมั่วเหมือนกัน ย้าย1ไปลบ1ลบ6จากนั้นเป็นลบ7เนาะ จากนั้นย้ายลบ3ไปหารครับเป็นลบ7หารลบ3เป็นลบลบเป็นบวกก็เป็น7ส่วน3 7ส่วน3จากนั้นให้เลือกอีกรอบครับอยากชอบ x หรือชอบ y ก็แล้วแต่ครับเลือกอีกรอบ มา เลือกอีกรอบนึงครูเลือก y บ้างนะ y ครูเลือกเลข2ประมาณว่าถ้าเลือก y ก็ต้องเอาไปแก้หาค่า x นะครับ ไม่ใช่ว่าเลือก x กับ y พร้อมกันฉันชอบ5กับ2แบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าเลือก x ต้องเอาไปแก้หา y ถ้าเลือก y ต้องเอาไปแก้หา x มา รอบนี้เลือก y นะครับเป็น2แสดงว่าตรงนี้เติม2เอาไปแก้หา x ครับตรงนี้ ก็เป็น 2x ลบ3 2เป็น6บวก1เท่ากับ0ย้ายไปย้ายไปเป็น6ลบ1เป็น5โหจวดหน่อยนะเพราะว่าการแก้สมการเฉยๆพวกเราเด็กม.ปลายแล้วนะฮะ ถ้าไม่ได้เนี่ยไปทบทวนเลยนะฮะหนังสือม.ต้นม.1 ม.2 ม.3 ไปอ่านครับอย่าอายนะครับ มาย้าย2ไปหารครับก็เป็น5ส่วน2โอเค ได้5ส่วน2เอามาเติม จากนั้นครับก็ไปพลอตกราฟนะฮะ1 2 3 1 2 3จุดแรกครับขอตั้งชื่อว่าจุด P แล้วกัน จุด P จุด Q จุด P 3กับ7ส่วน3 3อยู่นี่7ส่วน3มันมีค่าประมาณ2 2นิดนิดนะครับอยู่นี่ นี่คือจุด P เติมไม่ต้องเติมเลขหรอก ต่อไปจุด Q 5ส่วน2มัน 2.5 2.5 กับ2นะครับ 2.5 กับ2ก็อยู่ประมาณนี้ นี่คือ Q จากนั้นลาก เชื่อมจุด2จุดนี้เข้าด้วยกัน ลากยาวได้นะครับยาวได้เลยเติมหัวลูกศร ก็เป็นอันเสร็จครับ จุดอยู่ใกล้กันก็ได้นะมันก็แล้วแต่ดวงนะที่เราจะเลือกเลขมาเติมนะครับ ก็เสร็จครับนี่คือกราฟ อีกอันนึงครับอีกอันนึง อีกวิธีหนึ่ง เนี่ย เขาบอกแบบนี้เลยฮะ ให้บังคับเลยรอบแรกให้เลือก x เป็น0รอบที่2ให้เลือก y เป็น0แล้วทำแบบเดิม อันนี้คือประมาณว่ารอบนี้บังคับเลย มาเลือก x เป็น0นะครับแก้ในใจได้0บวก y ลบ2เท่ากับ0แสดงว่า y ต้องเป็น2รอบที่2ครับเลือก y เป็น0 x ก็ต้องเป็น2เหมือนกันมันได้เลขคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ไปวาดรูป1 2อันนี้จุด P จุด Q จุด P อยู่ที่0 2อยู่นี่ครับจุด P จุด Q อยู่ที่จุด2 0อยู่นี่ จากนั้นก็ลากเส้นครับ ตรงนี้ ก็จะได้เส้นตรง ดังกล่าวออกมานะครับ มาเรียบร้อยครับสำหรับ EP นี้ก็จบแถมด้วยเรื่องการวาดกราฟเนาะ ก็ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าแล้วกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับหากมีคำถามสงสัยก็ถามในลิงก์นี้ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ครูหน่อยนะครับทั้งเพจแล้วก็ช่อง YouTube ครูนะครับ หากครูมีข้อผิดพลาดก็แจ้งได้เหมือนกันนะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ